สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาคุยกันก่อนเกมแบบสบายๆนะครับ ในเกมระหว่างอาร์เซนอลครับ ที่จะบุกไปเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายปีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยคู่ของอาร์เซนอลนี่จะเตะข้ามปีไปแล้วนะครับ คือเตะ ขึ้นวันที่ 1 มกราคมไปละเที่ยงคืนครึ่งนะครับของ คืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คือ 31 ธันวาคมต่อด้วย 1 มกราคมนะครับเพราะนั้นแฟนอาร์เซนอลนี่ก็ถือว่าเป็นการดูฟุตบอลฉลองปีใหม่กันละกัน ฉลองค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันนี้มาคุยกันหน่อยว่าความพร้อมก่อนเกมอะไรเป็นยังไงการเจอกับไบรตันมีความน่าสนใจมีความน่าติดตามอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยย้ำกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษนะครับผมมีทัวร์ดีๆจากบริษัทเรียวแฟนแนะนำนะครับตอนนี้ก็มีเกม 4 คู่ของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูติดตามรายละเอียดท้ายคลิปนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะให้ทางเรียวแฟนสร้างทริปเฉพาะกิจขึ้นมาเป็นของตัวเองก็สามารถติดตามที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับ มาคุยเรื่องอาร์เซนอลกันนะครับอาร์เซนอลกับไบรตันนะครับเจอกันในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอาร์เซนอลอย่างที่รู้กันจ่าฝูงนะครับไบรตันอยู่ที่ 7 นะครับมีอยู่ 24 คะแนนอาร์เซนอลมีอยู่ 40 คะแนนพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับ การเล่นพรีเมียร์ลีกผ่านมา 15 นัด การที่อาร์เซนอลเก็บได้ 40 คะแนนเนี่ยในมุมของสถิตินะครับ การเก็บได้เกินกว่า 40 คะแนนของ ทีมในอังกฤษหลังจากผ่านไป 15 เกมนี่คือสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษนับตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นการชนะได้ 3 คะแนนเนี่ยพอผ่านไป 15 เกมนะครับทีมที่ทำแต้มเยอะที่สุด คือเก็บได้ทั้งหมด 43 คะแนนเนี่ยมีลิเวอร์พูลแมนซิตี้สเปอร์ แล้วก็รวมไปถึง แมนยู โดยที่ผมพูดผิดไม่ใช่แค่ชนะได้ 3 คะแนนอย่างเดียวนะครับรวมไปถึงทุกอย่างนะตอนชนะ 2 คะแนนเนี่ยมันก็มีบางทีม ที่เก็บได้ถึง 40 กว่าคะแนนก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทีมที่เก็บได้ 43 คะแนนในการผ่านมา 15 เกมเนี่ยเป็นแชมป์ทุกทีมนะครับมีทีมที่เก็บได้เกิน 40 คะแนนแล้วไม่ได้เป็นแชมป์ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูเนี่ยเก็บได้ 41 คะแนนจาก 15 เกมสุดท้ายพวกเขาจบซีซั่นนั้นเนี่ยด้วยการจบอันดับที่ 4 นะครับนั่นย้อนกลับไปปี 1985-86 นะครับ อาร์เซนอลในการเก็บได้ 40 คะแนนชนะ 13 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 เนี่ยนี่ถือว่าเป็นทีมที่เก็บแต้มได้สูงที่สุดถ้านับ 15 เกมนะครับเป็นทีมที่ 6 ของฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียวนะครับนั่นถือว่าเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ โดยอาร์เซนอลยังมีอีกหนึ่งสถิติที่เราต้องลุ้นต้องเชียร์กันก็คือว่า ทีมที่เป็นจ่าฝูงในช่วงคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย มีอาร์เซนอลที่เป็นจ่าฝูงแล้วพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 4 ครั้งนะครับอาร์เซนอลเคยมายืนตรงนี้แล้วทำแชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้ 4 ครั้งเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องรอดูต่อไปว่าอาร์เซนอลจะทำได้ไหม สภาพทีมในเกมวันนี้ครับอาร์เซนอลก็แน่นอนอย่างที่รู้กันไม่มีกาเบรียลเชซุสนะครับลงสนามช่วยทีมไม่ได้เพราะเจ็บ ทีมก็น่าจะต้องเอา เอ็นเคเทียเล่นข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่เหลือไม่น่าปรับเปลี่ยนใครเลยแหละผมเชื่อแบบนั้นก็โอเดกาดเป็น playmaker บุคโยซาก้ากาเบรียลมาติเนลี่คู่ตรงกลางก็โทมัสปาเต เล่นกับกานิชาก้าแนวรับก็มี เบนไวท์มีซาลิบา มีกาเบรียลแล้วก็รวมไปถึงแบ็กซ้ายอย่างคีรันเทียนี่ส่วนประตูก็แรมสเดลนะครับขณะที่ขยับขึ้นมาทางฝั่งของไบรตันครับไบรตันในเกมวันนี้เนี่ย5ผู้เล่นที่ลงสนามไม่ได้นะครับเดชาบี้บอกแล้วนะครับพวกเขาขาดถึง 5 ผู้เล่นนะครับโดยเฉพาะ2มิดฟิลด์ตัวตรงกลางอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์หลังจากที่เป็นแชมป์โลกกับอาร์เจนตินายังไม่เดินทางกลับมานะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งก็ติดโทษแบนในเกมวันนี้คือฟิลิปเปไคเซโดวันนี้ ขอไปเป็นมอยเซสไคเซโดนะครับติดโทษแบนลงเล่นไม่ได้ดังนั้นหมายความว่ามิดฟิลด์ตรงกลางของพวกเขาตัวจริงลงไม่ได้ทั้งคู่นะครับแถมมีแนวรับอย่างเว็บสเตอร์ไม่พร้อมดันนี่เวลเบกไม่พร้อมตัวสำรองอย่างจาคอบโมเดอร์ก็ไม่พร้อมนี่คือ 5 คนที่ไบรตันลงสนามไม่ได้นะครับไบรตันในยุคของเดแชบี้ถ้าเทียบกับยุคของเกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย เดแชบี้ยังเล่นบอลบนพื้นมากกว่าพอตเตอร์ซะอีกนะครับพอตเตอร์เนี่ยเรามองกันว่าเป็นคนที่เล่นบอลบนพื้นเยอะแล้วก็มีระบบที่ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับเดชาบี้ที่เดชาบี้มาคุมทีมแล้วเนี่ยยังเล่นบอลบนพื้นเยอะกว่าพอตเตอร์โยนบอลน้อยกว่าเกรแฮมพอตเตอร์เยอะเลยทีเดียวนะครับถ้านับเปอร์เซ็นต์การเปิดบอลยาวเนี่ยในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์มีการเปิดบอลยาว 15% พอมาในยุคของ เดชาบี้ลดจาก 15 มาเหลือ 9% นะครับแล้วถ้านับค่าเฉลี่ยการครองบอลในยุคของเดชาบี้ ในยุคของเกรแฮมพอตเตอร์ครองบอลโดยเฉลี่ยนะครับในแต่ละเกมของไบรตันไม่ถึง 50% อยู่ที่ 49.8 แต่เดชาบี้พุ่งขึ้นไปถึง 60.2% นะครับนั่นทำให้เราเห็นเลยว่าเฮ้ยยุคของเดชาบี้เนี่ยสิ่งที่ เปลี่ยนแล้วก็ทำได้ดีมากขึ้นคือการเน้นการครองบอลการเล่นบอลภาคพื้นดินตรงเนี้ยไบรตันดีขึ้นแต่ปัญหาอย่างที่บอกไปนะครับมันก็เป็นเรื่องดีของอาร์เซนอลก็คือว่าพอไม่มีมิดฟิลด์คู่ตรงกลางอย่าว่าแต่ไบรตันเลยครับผมมองเลยว่าทีมไหนก็ตามในพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเองก็เถอะถ้าคุณเสียมิดฟิลด์โครงตรงกลาง2คนของคุณไปเมื่อไหร่เนี่ย ยากมากครับที่คุณจะยังรักษามาตรฐานเดิมๆเอาไว้ได้ฉะนั้นผมว่านี่คือจุดสำคัญของอาร์เซนอลในเกมที่เจอกับไบรตันเลยนะครับ การที่ไบรตันขาดมิดฟิลด์ตัวตรงกลางไปทั้งคู่เลย นี่แหละทำให้อันตรายของพวกเขาในการสร้างสรรค์ในการเชื่อมเกมที่เป็นจุดเด่นที่เราเห็นมาโดยตลอดในยุคของเดแชบี้ที่ครองบอลขึ้นไปถึง 60% เนี่ยมันจะทำแบบนั้นไม่ได้ นี่เป็นโอกาสทองนะครับที่อาร์เซนอลจะได้ผมเชื่อว่า โอกาสในการควบคุมพื้นที่บริเวณกลางสนามเนี่ยเป็นของอาร์เซนอลแน่นอน แล้วก็ยังมองว่านี่คือความได้เปรียบที่โอเคแหละ มันอยู่ที่เกมรุกแล้วแหละว่า ถ้าคุณได้ครอบครองบอลแล้วเนี่ยในเกมรุกการไม่มีกาเบรียลเชซุสนัดที่แล้วโอเคแหละเอ็นเคเทียทำประตูได้ แต่ว่ามาในเกมนี้ความเฉียบขาดในเกมรุกมันจะมีหรือเปล่า ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครอบครองบอลอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ไบรตัน สุดท้ายก็อยู่ที่ไบรตันเลยครับว่าจะต้านทานได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าอาร์เซนอลเฉียบขาด ผมยังมองว่าเกมนี้ไม่น่ายากกับการที่อาร์เซนอลจะบุกไปเก็บ 3 คะแนนในบ้านของไบรตันได้ ซึ่งเราก็หวังกันแบบนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เฉียบขาดเอง จังหวะสุดท้ายมันยัง ไม่ค่อยลงตัว อันนั้นก็อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะต้องไปหวังลูก set play ต่างๆ ในการเก็บ 3 คะแนน แต่ว่าถ้าดูจากความพร้อมต่างๆ ดูจากสถานการณ์ ดูจากสิ่งที่ผมเอาสถิติเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้ว เชื่อเหลือเกินครับว่าอาร์เซนอลในเกมนี้จะเก็บ 3 คะแนนได้ ยังไงก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ อย่าลืมวันเสาร์คืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เที่ยงคืนครึ่งอาร์เซนอลเจอกับไบรตันนะครับ ก็อย่าลืมครับย้ำอีกทีช่วงท้ายคลิปติดตามมาได้กับทัวร์ของเรียลแฟนนะครับ ไปดูฟุตบอลที่อังกฤษ 4 คู่เลยนะครับ ทั้งแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูสนใจไปดูกันได้ หรือว่าถ้าอยากจะให้เรียลแฟนจัดทริปพิเศษเพื่อคุณโดยเฉพาะก็ติดต่อที่เรียลแฟนสปอร์ตได้เลยนะครับ วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปแล้ว สวัสดีครับ
แฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้ามพลาดเลยนะครับ กับทริปชมฟุตบอลบิ๊กแมตช์แบบดูกัน 4 คู่ซ้อนๆเลยครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็น 2 แมตช์สำคัญของลิเวอร์พูลแล้วก็ 2 แมตช์สำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ 2 แมตช์ของลิเวอร์พูลนี่ก็จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ แล้วก็รวมไปถึงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ ที่ลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านพบกับเรอัลมาดริดขณะที่เกมสำคัญของแมนยู2เกมก็คือการเปิดบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทั้ง 2 นัดนะครับ ในการพบกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็รวมไปถึงเกมฟุตบอลยูโรปาลีกที่จะเจอกับบาร์เซโลนานะครับ พิเศษนะครับคุณจะเลือกดูทั้ง 4 แมตช์หรือว่าจะดูแค่ 2 แมตช์เฉพาะของลิเวอร์พูลหรือว่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้นะครับ แถมเราเพิ่มเติมด้วยการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญของทั้งกรุงลอนดอนทั้งเมืองลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์มีแวะไปลีดส์ให้ด้วยนะครับ เราพักโรงแรมระดับ 4 ดาวเลยครับ เดินทางวันที่ 17 ถึง 25 กุมภาพันธ์นี้นะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ที่เบอร์ 085 999 6592 นะครับ หรือว่าจะแอด ID Line ก็ได้นะครับ ที่ ID Line Real Fan 789 นะครับ ก็นำโดยบริษัทเรียวแฟนครับผู้ช่ำชองเรื่องการดูฟุตบอลต่างประเทศครับ